พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพและพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับกับผมนายธีรชัยพันธุมาตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและ,ะสสรังสีมันโรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเก้าวไกลนะครับวันนี้เราจะ,เ,ะเราจะแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้าในคณะกรรมการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญปีหไขเฉพาะสองมาตราเท่านั้นคือมาตรา83และมาตรา91นะครับ ร่างที่ผ่านรัฐภานะครับคือร่างของพรรคประชาธิปัตย์แก้สองมาตามีการโต้เถียงตลอดการพิจารณาเสมอคือตั้งประเด็นเสมอว่ากรณีอย่างนี้จะพิจารณาในมาตราอื่นได้หรือไม่เพราะมันต่างกับร่างของพรรคเพื่อไทยและพรรคพลังประชารัฐที่แก้ไขถึง8ดมาตานะครับและเขียนไว้ด้วยว่าแก้ไขระบบการเลือกตั้งแต่ร่างตัวนี้ไม่ได้มีการแก้ไขดังนั้นเกิดการโต้แย้งว่า ตามข้อบังคับข้อที่114ของข้อบังคับการประชุมรัฐสภาที่ระบุไว้ว่าหลักการในการแก้ไขนั้นต้องเป็นไปโดยชัดแจ้งดังนั้นความชัดแจ้งของการแก้ไขข,ของร่างที่ผ่านวาระหนึ่งมาก็คือแก้สองมาตราคือมาตรา83และมาตรา91มาตรา1 3แก้ไขจำนวนสมาชิกสภาผูา้แทนราษฎรจาก500คน3 0้10เขต แก้เป็นเขตระบบเขตร้อยห้าสิบเป็นระบบบัญชีรายชื่อแก้เป็นระบบเขตสี่ร้อยเป็นหนึ่งร้อยแก้ไขมาตราเก้าสิบเอ็ดเป็นเรื่องการคำนวณระบบเลือกตั้งโดยใช้ระบบคู่ขนานเหมือนกับรัฐธรรมนูญสี่ศูนย์ที่มีปัญหาในเรื่องของไม่สะท้อนของสภาพความต้องการนายชนความนิยมของทักคจริงๆหรือนโยบายจริงๆซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ถ้าก้าไกลเสนอหลักการก็คือให้แก้ไข เหมือนเดิมคือ350กับ150ในการแประยะติและในส่วนการคำนวณเราเสนอหลักการคำนวณแบบ MMP นั่นหมายถึงว่าระบบการคำนวณซึ่งมีสอสอพึงมีซึ่งเป็นจุดแข็งของรัฐธรรมนูน60แต่รัฐธรรมนูญ60มีจดอ่อนคือเลือกตั้งใบเดียวไม่สามารถแยกได้ระบบ MMP ก็คือว่าเลือกตั้งสองใบเหมือนกันครับแต่เขตสามกับหนึรระบบ MMP คือเมื่อเลือกตั้งเสร็จคำนวณ สมาชิกสภาว่าดานอนแบบบัญชีรายชื่อก่อนพักไหนได้เท่าไหร่คำนวณตัวตั้งไว้เลยเอาสสเขตได้มาหักถ้าเหลือเท่าไหร่ก็คือด้านคือสสบัญชีรายชื่อถ้าเกินก็ได้เท่ากับสสเขตในส่วนของการคำนวณสสพึงมีสองอย่างนี้คือเอาจุดแข็งของรัฐธนรมนูน60กับรัฐธนรีนู่ญ40มารวมกันเป็นการพัฒนาทางการเมืองที่เป็นธรรมและเรากำจัดสสปฏเสธด้วยการให้ มีขั้นต่ําคือศูนจุดสองหมายถึงว่าคํานวณดูแล้วถ้าเป็นการเลือกตั้ง,งครั้งที่แล้วนะครับปี62สองก็คือเจ็ดหมื่นคนนะครับให้พรรคเล็กมีโอกาสเติบโตได้เป็นความหลากหลายเป็นการสะท้อนเจตจำนลงของกลุ่มคนเล็กคนน้อยเช่นอาจจะเป็นกลุ่มเกษตรกรอาจจะมีตัวแทนของเขาเข้ามาได้กลุ่ม LGBT มีตัวแทนขเข้ามาได้กลุ่มอื่นๆกลุ่มธุรกิจหาบเล่แผงลอยอาจจะตั้งพรรคขึ้นมามีเจ็ดหมื่นคนเขาสามารถเข้ามาสะท้อนปัญหาในสภาผู้แทนราษฎรได้แต่ครับ หลักการแบบนี้การการประชุมกรรมธิการค่อนข้างเป็นระดับเร่งรีบเร่งด่วนมากสี่ห้านัดจบการจ่อภิปรายอธิบายถึงระบบ MMP โดยผมโดยท่านรังสีบังโรม่นะครับยากมากท่านปฏิพัทธ์สันติพาดาอีกท่านหนึ่งยากมากต้องใช้แรงมากและเกินถูกขัดขวางถูกอะไรสม่ำเสมอหลังๆนี้ตอนปตายยติอาจจะพอได้อธิรายบ้างแต่ตอนแรกๆนี่ยากมากเมื่อโหวตไปผ่านไปแล้วว่าเป็นสี่ร้ยร้อยแล้ว ตอนแรกนี่ยากมากจริงๆครับในการทํางานของเราเรายืนยันเราต้องการระบบสองใบแบบ MMP แต่วันนี้มติกรมืการเสียงส่วนใหญ่ก็เป็นระบบคู่ขนานครับ400 100คำนวณแยกกันสสปฏติลิสเป็นเหมือนของแถมเหมือนเดิมการคํานวณก็อาจจะคัดเคลื่อนเหมือนเดิมแต่เราก็ยังยืนยันเสนอข้อสงวนไปยติไว้สิ่งสําคัญที่ต้องเราดูวันนี้ที่เป็นสาระสําคัญในการถแถลงวันนี้ก็คือว่า การที่จะตีความแก้ไขเกินเลยไปหลายมาตรารวมถึงระบบเฉพาะการให้อํานาจกกตในการที่จะออกข้อกําหนดเองกรณีที่ทํากฎหมายลูกเพื่อตามแก้ไขเนี่ยไม่ไม่เสร็จออกข้อกําหนดเองได้ซึ่งเป็นการมอบอำนาจดิติบัญญัติไปให้ฝ่ายปฏิบัติการออกกฎหมายเองและทำเองสามว่าประเด็นอย่างนี้เป็นเต็มที่ชอบหรือไม่และเป็นการแก้ไขที่เกินหลักการข้อบังคับข้อที่ หนึ่งหนึ่งสี่บอกว่าต้องชัดแจ้งแต่ชัดแจ้งเป็นสองหลักการหรือไม่นี่เป็นสิ่งที่เรากําลังตั้งไว้กรณีที่แก้ไขต้องหลายมาตราเช่นมาตราแปดสิบห้ามาตราแปดสิบหกมาตราเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เหล่านี้เป็นการแก้ไขเกินหลักการหรือไม่สิ่งเหล่านี้จะอาศัยการตีความแบบเสียงข้างมากตามมือใจหรือผู้มีอำนาจในขณะนั้นเป็นช่วงๆได้หรือไม่เพราะว่า รัฐธรรมนูญมาตราสามระบุวา่ารัฐสภานะครับจะต้องปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักนิติธรรมหลักนิติธรรมมีหลักหนึ่งที่สําคัญก็คือหลักมั่นคงหลักความมั่นคงแน่นอนของกฎหมายหลักความมั่นคงแน่นอนของกฎหมายก็คือจะตีความไปตามเสียงข้างมากโหวตไปทางรุ้นทีทางนิทีหรือผู้ยำหน้าสั่งให้ทําอะไรก็ทานั้นนั่นคือไม่ใช่หลักนิติธรรมนะครับ หลักนี้ที่ทำคือต้องเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นปัจจัยอัตวิสัยของแต่ละคนนะครับที่ทางานที่วิธีจิอยากจะต้องสํานึกถึงแล้วก็พยายามให้ดูหลักความเป็นธรรมไม่ต้องแฝงไปแฝงมาในส่วนนี้กรณีอย่างนี้รัฐธรรมนูญระบุไว้ในบททั่วไปหมายถึงว่าทุกมาตราทุกกรณีในการแบ่งหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภาจะต้องทําตามหลักนิติธรรมแต่กรณีการพยายาจิจารณาหบบนี้นะครับกฎหมายฉบับนี้พยายามตีความให้เกินเลยเหมือนกับว่าเอาล่างของพรรคประชาธิปัตย์และพรรคประธานโทษครับพรรคพลังประชารัฐ เพื่อไทยเอามาใส่ให้ได้ทั้งที่ถูกตีตกไปแล้วในวาระที่หนึ่งและสองพักก็พิจารณาแบบค่อนข้างจะเอื้ออาทรต่อกันและเป็นมิตรต่อกันอย่างไม่เคยมีมาก่อนผมเคยสัมภาษณ์ใวันนันหนุ่งหนิงก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับคือคือช่วยเหลือกันแบบมากพักเก้าวไกลรู้สึกว่าเหมือนกับถูกกันออกซึ่งผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้การาตีความตามอ,อําเภอใจไม่ได้ต้องตีความตามหลักนิติธรรมขึ้นมา แต่ก็มีการแก้ไขถึงบทเฉพาะกรออะไรด้วยนะครับก้าวร่วมกินเลยมากมายเราจึงไม่เห็นด้วยผมได้คัดค้านในรายงานประชุมในที่ประชุมให้บันทึกชาวเลขไว้ในกรรมธิการสมาชิกท่านลังสิบันโรมท่านเป็นนักก็ได้คัดค้านไว้อย่างเป็นหลักเป็นขันรวมถึงพรรคอื่นก็มีนะครับก็ยังคัดค้านไว้ในส่วนนี้แต่ก็ยังเดินหน้าอย่างรวดเร็วใช้มติเสียงข้างมากดึงเข้าไปในส่วนนี้ดังนั้นเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับเราในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเราจึง ได้พิจารณาแล้วสมควรที่จะมีการยื่นให้รัฐสภาได้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าการแก้ไขที่การตีความให้แก้เกินหลักการแบบนี้มันชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรมนูญและหลักนิติธรรมหรือไม่โดยรัฐมนูญตามข,ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่151ให้โอกาสเปิดช่องไว้โดยให้รัฐสภาผู้ตีความและเราต้องการที่จะยื่นในวันนี้เพื่อที่จะให้เป็นยติเข้าไป ก่อนหน้าที่มีการพิจารณาเลือกตแบบนี้ในวาระที่สองที่สามในรฐัฐสภาเราจึงพักเก้าไกลและพักอื่นนะครับนะครับเ,าเราได้ทําหนังสือวันนี้นะครับเ,เสนอต่อประธานรัฐสภาเพื่อบรรจุเป็นวาระในการพิจารณาก่อนที่มีพิจา,า,ารณาสามนะครับตอนนี้ครับก็ก็จะยื่นตรงนี้นะครับเรามีรายชื่อครบเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวทางสื่อมวลชนสามารถถ,ถ่ายเอาไปดูได้นะครับตรงนี้นะครับ เรียบร้อยเราจะยื่นขอให้ตีความให้ท่านอนช่วยพิจารณาเรื่องนี้ก่อนว่าการเพียการการการที่จะขยายเพิ่มเติม,ตมนะครับแล้วตีความว่าเกี่ยวเรื่องทุกเรื่องเรื่องนึงก็เกี่ยวอะไรก็เกี่ยวหมดให้อำนาจกรรมาตถก็ยังเกี่ยวเลยทุกอย่างเกี่ยวเนื่องหมดนะครับในส่วนนี้มันชอบหรือไม่แล้วก็ใช้หลักนิติธรรมในการพิจารณาหรือไม่นะครับเราจะยื่นวันนี้นะครับนี่คือร่างนะครับเชิญท่านอนุบังครับเรียนสมมนชนและผู้ และพี่น้องประชาชนที่ติดตามทางบ้านนะครับจริงๆต้องเรียนว่าเหลือเชื่อไปเลยนะครที่การแก้รัฐธรมนูญออกมาเป็นแบบนี้เราไม่อยากจะเชื่อว่าเรามีบทเรียนกับความกับการเห็นความพยายามในการสอดไส้การแก้กฎหมายมาหลายครั้งทําไมครั้งนี้ยังกล้าที่จะทําอีกตัวหลักการที่เรารับมาวาระหนึ่งนะครับ แก้ได้แค่สองมาตราแต่สิ่งที่ทำกันอยู่ในกรรมธิการนะครับกับมีการแก้ไขถึง6มาตราและมีการเพิ่มเติมเข้ามาใหม่อีก2มาตรานะครับก็เลยทำให้พวกเราทาั้งทั้งที่เป็นสอสอหน้าใหม่นะครับเกิดความสงสัยทันทีเลยว่าเอา้าตกลงนี่หลักการวาระที่หนึ่งที่บอกว่าให้แค่แก้2มาตราเนี่ยมันไม่มีความหมายเลยใช่ไหม ตกลงว่าจะทําทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์ให้มากที่สุดใช่ไหมไม่ว่ามันจะเสี่ยงที่จะผิดต่อข้อบังคับการประชุมเสียงที่จะผิดต่อรัฐธรรมนูญอย่างไรนี่ล่าสุดกําลังพิจารณาตั้งข้อสังเกตซึ่งไปไปมามาเนี่ยมันก็คือการยืนยันว่าสุดท้ายเนี่ยท่านเองก็รู้สึกว่าการแก้รัฐธรรมนูญในรอบนี้ของชั้นกรรมธิการเนี่ย มันเป็นการแก้ไขที่สุดท้ายมันคือการเปลี่ยนแปลงหลักการและเหตุผลที่รับมาตั้งแต่วาระที่หนึ่งดังนั้นสิ่งที่ผมในฐานะของตัวแทนพรรคก้าไกลพร้อมๆกับท่านธีรชัยเราจึงรู้สึกผิดหวังกับการแก้ไขรัฐมนูลรอบนี้และสุดท้ายมันจะไม่นำพาไปสู่การทำให้ประเทศนี้เนี่ยออกจากวิกฤตทางการเมืองได้ข้อที่สองที่ผมต้อง ยืนยันว่าการยื่นของเราในรอบนี้ต่อข้อบังคับ151เพื่อให้ตีความนะครับว่าข้อบังคับ124เนี่ยอนุญาตให้ทําแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยเรายืนยันว่านี่คือการตรวจสอบข้อกฎหมายก่อนที่จะมีการพิจารณาตัวร่างแก้ไขซึ่งเราก็หวังว่าการพิจารณาตรงนี้เนี่ยจะแล้วเสร็จไปพร้อมๆกับวันเดียวกันที่มีการพิจารณาร่างฉบับนี้ ซึ่งจะไม่ได้ส่งผลให้ตัวการพิจารณาล่างนี้เนี่ยล่าช้านะครับนี่ไม่ใช่การตีรวนแต่นี่คือการตรวจสอบการกระทําที่มีความพยายามสอดไส้เข้ามาผ่านการแก้รัฐธรรมนูญที่เป็นอยู่ดังนั้นนะครับการยื่นเราจะยื่นภายในวันนี้นะครับซึ่งตามข้อบังคับนะครับข้อ151นะครับกำหนดว่าการยื่นให้ยื่นเป็นยัตตินะครับโดยต้องมีผู้ร่วมเสนอเนี่ยไม่น้อยกว่า ส1คนเอคนอ40คนนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับเรามีรายชื่อผู้ลงนามนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมาช,ชิกรัฐสภาอของเก้าไกลนะครับแล้วก็มีพักเสรีรวมไทยหนึ่งคนนะครับ mm hmm. จริง,รงๆคงจะได้มากกว่านี้ถ้าเรามีเวลามากกว่านี้นะครับแต่เบื้องต้นนะครับจำนวนเนี่ยเพียงพอต่อการยื่นเป็นยต,ติต่อรัฐสภานะครับแล้วเราก็หวังว่าการพิจารณายตินี้จะเกิดขึ้นก่อนนะครับแต่เป็นวันเดียวกันกับการพิจารณา ร่างแก้ไขรัฐมนูญที่ถูกเสนอโดยกรรมธิการนะครับก็น่าจะประมาณนี้ในส่วนของการถแถลงข่าวนะครับแต่ว่าท่านสื่มวลชนท่านใดอยากจะสอบถามเพิ่มเติมไหมฮะเบื้อง,ง,ตงต้นที่เราประชุมกันในพักเก้าไกลนะครับเรายังต้องการที่จะใช้ช่องทางตามข้อบังคับข้อ151ก่อนนะครับซึ่งข้อบังคับข้อ151เเนี่ยเป็นอำนาจของรัฐสภาในการ วินิจฉัยชี้ขาดเกี่ยวกับปัญหาการตีความข้อบังคับนะครับเรายังไม่ได้มีการประชุมกันนะครับหรือพูดคุยกันถึงขนาดว่าจะยื่นเรื่องไปที่สารรัฐธรรมนูญนะครับเราก็เข้าใจว่าส่วนหนึ่งเนี่ยพูดกันตรงไปตรงมาเราก็ไม่อยากที่จะกระทบกระทั่งนะครับกับพักการเมืองที่เป็นพันธมิตรกับเราด้วยนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราอยากจะเริ่มต้นแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ คือผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าไอหนึ่งสองสี่เนี่ยเฉพาะผู้แปลยะตินะครับแล้วเวลาบอกว่าทําได้แค่ไหนเนี่ยคือเกี่ยวเนื่องกันนะครับซึ่งเกี่ยวเนื่องกันนะครับมันก็อาจจะเต็มที่ก็คือว่าเปลี่ยนตัวเลขให้ตรงกันนะครับแต่ไม่ใช่เป็นการแก้ไขในสาระในเนื้อหาที่เป็นเรื่องอื่นๆของมาตรานั้นซึ่งสิ่งที่กรรมธิการกําลังทําอยู่เนี่ยคือการแตะ ไปไปแตะมาตราอื่นๆซึ่งไม่ได้เกี่ยวเนื่องกันกับหลักการที่เรารับมาวาระที่1ของการแก้ไขรัฐมนูญเลยนะครับดังนั้นเรายืนยันว่าการตีความข้อบังคับข้อ124่ในลักษณะดังกล่าวนะครับไม่น่าจะถูกต้องนะครับจึงขอให้ทางสภาวินิจฉัยเดี๋ยวพี่ธีรชัยอยากจะเสริมไหมครับรับคนที่อนุเสริมในส่วนคําถามที่พี่น้องสื่อมวลชนได้ถามเมื่อสักครู่นะครับ124คือสมาชิกที่ไม่ได้เป็นกรรมธิการ นะครับสามารถแปลยะติแปลยะติคือเปลี่ยนจากที่ร่างรับมาหลักการมาเปลี่ยนไปไม่เห็นด้วยแล้วเปลี่ยนไปในส่วนนี้ในความหมายแบบนี้นะครับแต่การพิจารณาของกรรมธิการเนี่ยไม่ได้พิจารณาหนึ่งสองสี่ก่อนเลยนะครับการพิจารณาเปลี่ยนเพิ่มเติมแก้ไขเนี่ยห้าหกมาตราเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นการเสนอโดยกรรมธิการนะครับโดยกรรมธิการเสนอขึ้นมาแล้วกรรมธิการก็มีมติว่าให้แก้ไขตามนี้ นะครับแต่แล้วก็ผู้แปลติมาบอกว่าถ้าไม่เห็นด้วยกับกรรมธิการให้สงวนไว้ไม่ใช่เริ่มจากการแปตยะติของกรรมธิการในการแก้ไขตามหนึ่งสองสี่ตามที่อ้างเลยนะครับเป็นการเสนอโดยกรรมธิการเองนะครับในการพิจารณาทุกมาตราที่เพิ่มขึ้นมานะครับดังนั้นจึงขอเรียนว่าการอ้างหนึ่งสองสี่โดยอ้างบอกว่าผู้แปลยะติไตยะติได้เนี่ยยังจะคาดเคลื่อนต่อวิธีปฏิบัติที่เป็นจริงในคณะกรรมารธิการที่พิจารณากฎหมายฉบับนี้ครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับถ้าไม่มีนะครับก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ติดตามครับขอบคุณครับเออสี่สิบเอ็ดคนมีเก้าไกลสี่สิบเสรีลมไทยหนึ่งตอนนี้มันหาตัวยากเพราะว่าไม่ได้หม่สี่สิบครับครับสี่สิบ